ทุกคนเคยเห็นแบรนด์เหล่านี้ร่วมมือกันหรือเปล่าครับ ชาจีกับ Pop Mart KFC กับ Free Fire หรือแม้แต่เจ้าพ่อ collab อย่าง Carnival ที่ปีปีหนึ่งเขาก็ collab กับแบรนด์ต่างๆ เยอะมากๆ ทั้งหมดที่ว่ามานะครับมันคือกลยุทธ์ที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า Collaboration Marketing หรือที่พวกเราทุกคนเรียกกันแบบสั้นๆว่าการ collab นั่นเองครับ การ collab นะครับมันคือการที่แบรนด์ตั้งแต่ 2 แบรนด์ขึ้นไปเนี่ยมาร่วมมือกันทำอะไรบางอย่างร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่แคมเปญใหม่ๆ หรือกิจกรรมพิเศษบางอย่างครับเป้าหมายของการ collab นะครับก็เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ทั้งผู้บริโภคแล้วก็เจ้าของแบรนด์ครับโดยเฉพาะผู้บริโภคอย่างเรานะครับถ้าสมมุติว่าแบรนด์ที่เราไปซื้อเนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เราชื่นชอบทั้ง 2 แบรนด์มันเป็นการการันตีได้เลยว่าคุณจะได้สินค้าที่พิเศษและไม่มีวางขายทั่วไปอย่างแน่นอนครับแล้วทำไมแบรนด์ยุคนี้ถึงต้อง collab กันนะครับอย่างแรกเลยมันคือการขยายฐานแฟนคลับนั่นเองนะครับที่สำคัญฮะมันทำให้แบรนด์เนี่ยดูสดใหม่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็อยู่ในกระแสอีกด้วย 3 เป็นการแชร์งบกันครับเราอาจจะลงทุนในการโฆษณาเท่าเดิมแต่กลุ่มลูกค้าที่เข้าถึงสินค้าของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญนะครับเมื่อเราเอาจุดแข็งของแต่ละแบรนด์มารวมกัน มันจะเกิดไอเดียใหม่ๆ และสินค้ามันก็จะมีคุณภาพอีกด้วยครับแล้วคำถามต่อมาก็คือจะทำยังไงให้การ collab นั้นมันปังถูกไหมครับไม่ใช่อยู่ๆเราอยากจะไป collab กับแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ก็ไป collab ได้เลย มันมีเทคนิคอยู่เทคนิคนั้นเรียกว่า 4C ครับข้อแรกคือ common purpose นะครับเป้าหมายต้องไปในทิศทางเดียวกัน ข้อ 2 clear objective ครับเอาให้ชัด collab เพื่อขายหรือว่าสร้างกระแส 3 communication นะครับลูกค้าต้องรู้ว่าฉันจะได้อะไรจากการ collab ครั้งนี้ เช่นได้ของสะสมเพิ่มขึ้นเป็น limited edition หรือว่ารสชาติใหม่ๆหรือเปล่า และสุดท้ายครับ customer focus ครับอย่า collab จนเสียตัวตน และทำให้ฐานลูกค้าเดิมรู้สึกเปลี่ยนไปนั่นเอง แม้ว่าการ collab เนี่ยมันจะมีข้อดีมากมายครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ภาพลักษณ์ของแบรนด์เราไม่แข็งแรง การไป collab เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสับสน แล้วเราก็อาจจะเสียตัวตนไปได้เช่นกันครับ อย่างที่ผ่านมานะครับก็มีหลากหลายแบรนด์ที่ทำ collab อยู่บ่อยๆ อย่างเช่น Gus Damn Good ครับ โดยเขามองว่าการ collab ที่ดีเนี่ยต้องเริ่มจากจุดยืนไม่ใช่กระแสนะครับ สร้างความรู้สึกร่วมเล่าเรื่องผ่านรสชาติ และ balance ตัวตนของทุกแบรนด์ให้ชัดเจน จนลูกค้ารู้สึกว่าใช่ หรืออย่าง Carnival พี่ปินเจ้าของแบรนด์เองก็มองว่าการ collab นั้นมันคือโอกาสที่แบรนด์จะได้สนุกกับการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะครับยุคนี้เราจะเก่งคนเดียวอาจจะไม่พอแล้วครับ ยิ่งถ้าเราไปเจอ partner ที่เก่งที่ใช่ทำงานร่วมกับเราแล้วรู้สึกสนุกมีความสุขนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขยายฐานแฟนคลับได้เยอะ แล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆในการทำสินค้าด้วยแหละครับ